สะเทือนวงการมวยไทยค่ะ เลอดักนักมวยดังพม่าอ้างค่ะ ONE จับมือเว็บพนันใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีเรื่องให้ได้มึนงงกันอีกแล้วนะสำหรับเหล่าประเทศข้างบ้านค่ะ รอบนี้นักมวยเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาออกมาแสดงความคิดเห็นกันแบบสะเทือนวงการมวยไทยในระดับโลกเลยค่ะ ว่าอาจจะมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันในระดับเอเชียด้วย และจะให้พูดกันตามตรงๆเลยนะก็หลาย ๆประเทศเนี่ยก็เปิดกว้างกับเรื่องพวกนี้ แต่ว่าสำหรับ ONE Championship เนี่ยคุณผู้ชมที่เขามีเจ้าของเวทีเป็นคนไทย บวกกับวงการมวยไทยเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเซียนพนันมาโดยตลอด เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ แน่ค่ะ โดยเรื่องนะคะมันเริ่มจากว่าทางด้านของเดฟเลอดักค่ะ นักมวยจอมเกรียนนะคะชาวแคนาดา เจ้าของแชมป์มวยพม่าคาดเชือกคุณผู้ชมที่เขาเคยโด่งดังมากๆเลย จากการที่เขาออกมาด่ามวยไทยแล้วก็เหยียดหยามบัวขาวค่ะ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ ซึ่ง Facebook เขาเนี่ยก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 2.1 ล้านคนเลย เขาเนี่ยก็โพสต์ในทำนองที่ว่า ONE Championship และก็ 1xBet ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บพนันเจ้าใหญ่ได้จับมือกัน โดยมีตัวเดฟเลอดักเนี่ยแหละเป็นสื่อกลางค่ะ ซึ่งเขาก็มีรายละเอียดนะคะว่าขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้ทราบครับ ผมเนี่ยได้ต่อสัญญาระยะยาวกับบริษัท 1xBet นะคะที่พม่า มูลค่ากว่าพันล้านดอลลาร์ พวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในบริการกีฬาออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่จะให้คุณได้เล่นเกมกีฬาออนไลน์ และก็เป็นพันธมิตรกับสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เช่นสโมสรพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเชลซี FC รวมทั้ง FC บาร์เซโลนาและก็คาร์ดิฟซิตี้ FC ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Professional Fighting League นะคะแล้วก็ OG Esport ทีม Spirit Esport และ Volleyball World ยังเป็นหุ้นส่วนด้วย พวกเขาเนี่ยจะมาร่วมมือกันเพื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้นเขาจึงร่วมมือกับฉัน และนอกจากนี้ฉันยังภูมิใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอย่างเป็นทางการสำหรับ ONE Championship การแข่งขันลีกศิลปะการต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งก็มีเพื่อนและก็พี่น้องฉันมากมายที่อยู่ในหมู่การต่อสู้ของ ONE Championship อย่างเช่นโกซอหลินอ้อหรือว่าโกอึ่งละอองซานค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็โพสต์ประมาณนี้นะ ถ้าแปลผิดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนภาษาพม่ามาก็เลยไม่รู้ แต่โดยรวมๆเนี่ยก็คือว่าทางเลอดักเนี่ยเขาอ้างค่ะว่าเว็บพนันของเราเนี่ยกำลังที่จะร่วมมือกับ ONE Championship ซึ่งจะจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ไม่ทราบ แต่ว่าเมื่อเข้าไปเช็คกับทาง ONE Championship เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นที่ว่าจับมือกับเว็บพนันรายใหญ่นี้แต่อย่างใดค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ต้องรอวันที่ ONE Championship เนี่ยออกมาแถลงกันเองนะคะว่าเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะดีที่สุด แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ความจริงนะคะบอกเลยว่าชาตรีเนี่ยไม่น่าจะนิ่งเฉยอย่างแน่นอนค่ะ แต่ในเรื่องนี้ค่ะที่แน่ๆเลยนะคะเรื่องนี้มันต้องกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ในประเทศเมียนมาไปแล้ว เพราะว่ามีชาวพม่าจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็นชื่นชมทางด้านของเดฟเลอดักกันใหญ่เลยนะคะว่ายินดีด้วยนะที่คุณเนี่ยได้จับมือกับ ONE Championship สักที ซึ่ง ONE Championship เนี่ยก็ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับวงการมวยในขณะนี้แล้วค่ะ